สวัสดีจ้ะ มาเจอกับฉันอีกแล้วเด้อ วันนี้พามานั่งกินข้างนอก วันหยุดแล้วเนาะสามีอยู่ <laughs> ก็เลยต่างคนแกกินแซนด์วิชแกทำเองแล้วก็ตำส้มแล้วก็ <laughs> มีแตงโมมาแก้มวันนี้ จะตำเอ่อ ตำขนมจีนใส่กุ้งสดจ้ะ น้ำลายแตก มา อากาศ อย่างที่เห็นนะจ๊ะ แดดดีเลยแล้ว อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ผักลวก เอาผักลวกมาลอง ผักลวกสดๆอืมเอามาทั้งหมดเลยอืม กินวันนี้กินแค่นี้จ้ะเพราะว่าแล้วตอนค่ำเพื่อนเชิญไปกินข้าวก็บ้าน ก็จะกินแค่นี้แหละมีไข่ต้มได้ด้วยจ้ะ เนี่ยไข่ต้มอยู่ข้างหลังมา อืม อร่อย ที่ไม่กินกับมือเพราะอะไรรู้ไหม <laughs> เวลามันติดเนี่ยปลาร้าไม่ว่าจะต้มหรือไม่ต้มก็แล้วแต่ มันติดนานนาน จะดักบุ้ง กุ้ง ลวกผักกะหล่ำผักบุ้งใส่แล้วก็ถั่วแล้วก็ถั่วลึน อุ้ยไม่ใช่ถั่วลึนกระเจี๊ยบ อืม กระเจี๊ยบ มันเป็นหยาง กุ้งมันตัวใหญ่ มาก ต้อง <laughs> ต้องแบ่งครึ่งกินนะ สุดยอดเลย จับมาก โอ้ขอโทษนะจ๊ะสุกลุกจากหลักตุกตักตุกตัก <laughs> เสียงดัง ขอโทษ ขอโทษอย่างแรง ไม่ใช่ว่า คืออาหารที่ไปกินน่ะ ปกติครอบครัวเนี่ยเพื่อนฉันคนเนี่ยคนอิตาลีจ้ะ เขาชอบกินปลา เวลาเขาทำปลาข้างที่แล้วเขาทำอร่อยมากโอ้โห เขาทอดเลยเหมือนเองทอดอะ ชุบแป้งนิดนิดนึงแล้วก็มีรสชาติแล้วก็จะมีครีมให้เองไปจิ้ม อืมจะบอกแกว่า คือไม่ได้ทำแบบนี้มานานมาก เพราะปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบ <laughs> ขนมจีนก็กินก็ขนมจีนก็กินกับไอ้นี่เลยกินกับน้ำยาเลยไม่ชอบมาทำแบบนี้จ้ะ อืม เด็ดสุดๆเขาก็บรรยากาศหลังบ้าน แต่แต่ อืม ชื่นใจอะ มีทุกอย่าง ตำไม่เผ็ดเพราะอะไรรู้ไหม ทรมานมากสามีบอก เมื่อคืนที่กินตำถั่ว วันนี้ก็กินตำขนมจีนนี่แหละ <laughs> ทำได้หลากหลายเมนู กุ้งมันตัวใหญ่เนาะ พอเองกินไปปั๊บมันก็จะอิ่มเร็ว เข้าใจไหม <laughs> แล้วใส่ไอ้เศษละกอได้ด้วยเนี่ย ไม่มีละกอที่ลงแดงตายแล้วฉัน เอาอื่นแทนได้ไหมแทนได้คือกันละจ้ะแต่ฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถั่วฝักยาวก็มี แตงก็มี แต่ว่า ฉันชอบเส้นมะละกอ มันคนละนี่เนาะ แพงไหมแพง โลละห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยหรือหกร้อยแหละ โลนึงอะ รอเป็นพันนะจ้ะ ก็กินเนี่ยเพราะว่าเองกินหมดไง เองไม่ได้กินแบบ กินแล้วทิ้งกินแล้วทิ้งเนาะ พรุ่งนี้ไม่รู้จะได้ทำคลิปไหม ว่า ทำกับข้าวจ้ะ อันนี้มันไม่ยางเนาะ ตกวันจันทร์กับวันอังคาร อืม อืมอร่อย กุ้งสดมาก สดสุดสดสุดสุด คืนนี้หิมะไม่ตก เบิ่งจ้ะ อืม ฉันบอกแล้ว กุ้งสองตัวไปแล้วจ้ะ เต็มท้องละอิ่มที่เนี่ยก็ไข่ใบหนึ่ง สุดๆ อีกคำที่ไปแล้วจ้ะ ขอโทษด้วยจ้ะ ไม่สุภาพ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะไรก็แล้วแต่ ขอโทษหลายๆแล้วก็ตามตามตาม ตามเป็นธรรมชาติของเจ้าของตาจ้ะขอโทษหลายๆจ้ะไปแล้วจ้ะ